ยินดีต้อนรับสู่ AutoReview ช่องของคุณสำหรับรีวิวรถยนต์เชิงลึก วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับ RollsRoyce Phantom 2025 สุดยอดแห่งยนตรกรรมหรูที่เป็นสัญลักษณ์ของความประณีตและความสมบูรณ์แบบ รุ่นใหม่นี้ยังคงสืบทอดตำนานแห่งความหรูหรา ด้วยการออกแบบที่เหนือระดับสมรรถนะอันทรงพลังและเทคโนโลยีล้ำสมัย ดีไซน์ภายนอกของ Phantom 2025 ยังคงเป็นสัญลักษณ์แห่งความสง่างาม ด้วยกระจังหน้าแพนทอนอันโดดเด่นไฟหน้า LED ดีไซน์ล้ำยุคและโครงสร้างตัวถังที่ได้รับการปรับปรุงให้มีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ในขณะเดียวกันก็ยังคงเอกลักษณ์ของ Phantom ไว้อย่างครบถ้วนประตู coach door เปิดออกเพื่อเผยให้เห็นภายในที่ตกแต่งอย่างหรูหราเหนือระดับ ด้วยหนังแท้คุณภาพสูงไม้เนื้อดี และตัวเลือกการปรับแต่งที่สามารถออกแบบให้เหมาะกับรสนิยมของเจ้าของแต่ละคน เครื่องยนต์ของ Phantom 2025 เป็นแบบ V12 Twin Turbo ขนาด 6.75 ลิตร ให้พละกำลังประมาณ 563 แรงม้าและแรงบิด 900 นิวตันเมตร ระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดทำงานร่วมกับช่วงล่างแบบถุงลมขั้นสูง ทำให้การขับขี่ราบรื่นนุ่มนวลราวกับลอยอยู่บนก้อนเมฆ RollsRoyce ยังติดตั้งเทคโนโลยีใหม่เพื่อเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ ให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความหรูหราและสะดวกสบายสูงสุด ภายในห้องโดยสารของ Phantom ถูกออกแบบให้มีความล้ำสมัยแต่ยังคงความหรูหราเหนือกาลเวลา Starlight Headliner ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ RollsRoyce เพิ่มบรรยากาศสุดพิเศษระบบ Infotainment ซ่อนอยู่ใต้กระจกใส พร้อมจอแสดงผลความละเอียดสูงและการควบคุมที่ใช้งานง่าย ที่นั่งด้านหลังออกแบบให้สะดวกสบายระดับ First Class พร้อมฟังก์ชันปรับเอนได้เต็มที่ ที่นั่งนวดในตัวและระบบควบคุมอุณหภูมิส่วนบุคคล นอกจากนี้ยังมี The Gallery ซึ่งเป็นแผงแดชบอร์ดที่สามารถออกแบบเป็นงานศิลปะเฉพาะตัวของเจ้าของรถ ในด้านเทคโนโลยี Phantom 2025 มาพร้อมระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน และระบบมองเห็นกลางคืนตัวรถยังติดตั้งฉนวนกันเสียงขั้นสูงเพื่อให้ห้องโดยสารเงียบสนิท ระบบเชื่อมต่อไร้สายเครื่องเสียงระดับพรีเมียม และระบบความบันเทิงสำหรับผู้โดยสารตอนหลังช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในทุกการเดินทาง RollsRoyce ยังคงรักษามาตรฐานสูงสุดของยนตรกรรมระดับโลกด้วยทุกรายละเอียดที่ออกแบบมาเพื่อความสมบูรณ์แบบ RollsRoyce Phantom 2025 ไม่ใช่แค่รถยนต์แต่เป็นผลงานศิลปะที่โลดแล่นบนท้องถนน ผสานความคลาสสิกเข้ากับเทคโนโลยีล้ำยุคอย่างลงตัว มอบประสบการณ์การขับขี่และความหรูหราที่ไร้ที่ติ หากคุณชื่นชอบยนตรกรรมระดับ High-End อย่าลืมกดติดตาม AutoReview เพื่ออัปเดตรถยนต์หรูและสมรรถนะสูงรุ่นล่าสุดจากทั่วโลก